ดูโครงกระดูกโอ้ตัวใหญ่ตายไปแล้วครับ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้สามหมูซ่าจะมาทำ
กระดูกดู
โครงกระดูกเรืองแสงนะคะ
กระดูกเส้นเนื้อ
กระดูกเต้นได้เราจะเต้นแข่งกัน
ดูค่ะ
โดยที่นี่สั่งมาจาก Shopee นะคะ
ช้อปปี้
มันคือแท่งเรืองแสง เดี๋ยวเราจะมาแกะนะคะ
ค่ะ
เขาให้หักมันแล้วก็เขย่า
อ๋อ โอเค
จำมีอยู่ตรงนี้คู่มือมัน
นี่เขามีบอกวิธีใช่ไหม
อืม
อ่ะแกะเลยลูก
แกะเลย
หนูก่อน
นี่นะคะ เราก็แกะออกมาแล
หนู้
ว
กินก่อน
ไหนดูซิเป็นอย่างไร
นี่นี่นี่
โอเคเทออกมาเลยตรงนี้นะ
ว้า
นี่ทั้งหมด
ว
มีทั้งหมดร้อยอันนะคะ
มีอยู่หลาย
เราต้องทำยังไงเมื่อกี้นี้พี่บอกไป
ค่ะ
เราต้องหักแล้วก็เขย่าเขย่าเลยค่ะ
ใช่หักเลย
เอาช่วยกันเลยช่วยกัน เขย่าด้วยเขย่าด้วย นี่เห็นไหม ถ้าหักแล้วจะมีแสงออกมาใช่ไหมคะ
ใช่
เขย่าเลยค่ะ เขย่าแรงๆเขย่าแรงๆอ่า
ต่อไป
ช่วยกันเลย อันไหนหักแล้วก็วางอีกแถบหนึ่งนะครับ นี่นะคะ เราจะเริ่มทำน้องหอมก่อนนะคะ คนแรก เราจะใช้เทปใส
นี่ไม่จะ หนูจะเต้นให้ฟัง
นะคะ เทปใสตัดแปะ
อ้าวหนูอยากหนูอยากเอาอ่ะ
เริ่มทำกันเลย
หนูไม่อยาก
นี่เนี่ยน้องหอมมีแขนยัง เริ่มมีแขนมาแล้วใช่ไหม
แข่ง ไม่แข่งกระดูกแล้ว
มีแขนกระดูกแล้ว
แล้วสุดกู
นี่พี่ต้นน้ำเริ่มเป็นคนที่สองแล้วนะคะ
ตัวนี้
น้องหอมยังเสร็จไม่เรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวแม่ช่วยน้องหอมด้วย ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เอ้ย ปิดไฟแล้ว เอ้ย ดูโครงกระดูก ดูโครงกระดูก โอ้โครงกระดูกเดินมาหา เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย โครงกระดูกเดินมา
จิ๋วซามูไรจิ๋ว
โอ้ดูดิ ดูโครงกระดูกสิทุกคน โอ้โหดูพ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อ พ่อหลงมาในโลกโครงกระดูกแล้วเนี่ย
แต่
นี่ อันนี้คือพ่อใช่ไหมเนี่ย พ่อกำลังทำอะไรให้ต้นน้ำอยู่อะ
ทำเท้าให้หนู
ทำเท้าให้พี่น้ำ
แม่หนูเป็นกระดูกขาเป๋
โอ้โครงกระดูกเดินมาหาแม่ เว้ ยวายวายตัวอะไรอ่ะ โอ้คนไหนพี่ต้นน้ำคนไหนพี่โต้
ให้หนูเอง
อ๋อพี่ต้นน้ำอยู่นี่
พี่ถือดาบสีเหลือง
พี่โต้ถือดาบสีเหลือง
หนูเป็นดาบสีเขียว
พี่ต้นน้ำสีเขียว
หนูเป็นตอนนี้มาสู้เลย
น้องหอมสีส้ม อ้าวเต้นเลยโครงกระดูก โอ้เต้นแข่งกันใครจะชนะ แล้วให้ทุกคนโหวตนะโอ้โหโอ้โห
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
ใครจะชนะโอ้เพลงมันมากเพลงมันสุดๆเลยโอ้โหโอ้โหกระดูกอะไรเนี่ยเต้นหนักมากเลยโอ้โห
ทางนี้แหละไม่ลงนะ
แขนแขนแขน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาใครชอบคนไหนใครชอบกระดูกคนไหน
ตัวนี้
เอาชอบคนตัวเล็กเหรอ
ไม่
เอาคนตัวกลางเหรอ เอาดูคนนู้นคนนู้นไม่เต้นเลยคนนู้นหยุดอยู่ โอ้โหเฮ้ยตัวเล็กเท่มากโอ้ตัวกลางก็เท่ โอ้โห โอ้โอ้โอ้กระดูกเต้นแรงมากเลย
เฮ้ย
โอ้กระดูกสู้รบกันโอ้โหสงครามกระดูกครับทุกคน
โอ้ยเบาโอ้เจ็บอ่ะ
ว้าว โอ้ โอ้โหตายไปแล้วโครงกระดูกตายอีกรอบ เป็นโครงกระดูกก็ตายอีกรอบโอ้ตัวเล็กสู้กับตัวใหญ่
โอ้
โอ้
อ้าวฉันบอกตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยได้ดาบสองอันแล้วด้วย
เออเอาฟื้นมาได้แล้วเหรอ โอ้โห
ช้าๆลูกช้า
โอ้
เฮ้ยโดนลุม
กระดูกสู้รบกัน โอ้
ๆเบาๆเบาๆนะ
กิจกรรมนี้สนุกไหมพี่โต้
สนุกครับ
สนุกครับช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยก็เล่นสนุกนะ ตอนที่เขาดาวเนาะสนุกแน่เลย
แต่ตอนนี้มาสู้ก่อน
ตอนนี้
นวด
เราสู้กันเลยเหรอ
ปิดไฟก่อน
ต้องปิดไฟอีกรอบใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้ อ้าวปิดไฟอีกรอบโอ้โห
นวด
โครงกระดูกก็ยังงดงามสวยงามอยู่
โอ้
โอ
อ้วตาย้ เออ
โอ้ ตัวใหญ่ตายแล้วตัวใหญ่ล้มไปแล้ว
อ้าวพ่อตายแล้ว
ตัวใหญ่ตายแล้วนี่
พ่อตายแล้ว
อันนั้นมีพ่ออยู่นะแต่ว่าทุกคนคงมองไม่เห็น มองไม่เห็นพ่อแน่ๆเดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนะ
พ่อทับโอ้
นี่พ่ออยู่นี่
พ่อทับ
อ่ะปิดไฟพ่อไม่เห็นพ่ออีกแล้ว พ่อหายไปอีกแล้วอะ
พ่อมีความสามารถหายตัว
อุ้ยพ่อหาย เปิดไฟเปิดไฟเอ้าพ่ออยู่นี่
พ่อครับ
<laughs> เอาปิดไฟปิดไฟอู้ ของกระดูก โอ้
เอ้
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ย
โครงกระดูกกวดกัน
มาแล้วเฟิร์สมาแล้ว มาตีพ่อนี่มาทำนี้ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้โห
ไม่ได้นะไม่ได้นะบอก
ตีแรง
ไม่เห็นพ่อใช่ไหมพ่อนั่งอยู่ตรงนี้
ชิง ชิงชิงฮ่า
สำหรับคลิปนี้นะคะสามหมูซ่านะคะก็สนุกสนานมากเลยใช่ไหม
แม่กับพ่อ
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมตอนที่เราปิดไฟแล้วอยากเห็นว่าเฮ้ยจะเป็นโครงกระดูกจริงเปล่า
ไม่เขาลูกเกินจริง
ก็เป็นโครงกระดูกจริงๆเรืองแสงด้วย
กดติดตาม
สวยด้วย
หนึ่งวีเลย
น้องๆคนไหนอยากเล่นแบบพวกเราง่ายนิดเดียวทำไงคะ แค่ให้คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ได้กดสั่งใน
พ่อแม่
Shopee ใช่ไหมปื๊ดมาส่งถึงหน้าบ้านเลย
ยังรอนานหน่อย
ร้อยกว่าบาทได้ร้อยเส้นเลยถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้สามหมูซ่าด้วยนะคะ แล้วถ้าคนไหนใจดีกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามเสร็จแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสามหมูซ่านะคะทุกคน
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย